สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุข อี พี ที่สองนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ย ก็คือผมเล่นค้างไว้ใช่ไหม ก็ตอนนั้นเรายังไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าเราอยากเล่นมากนะครับ ก็อัปเกรดอะไรมาเยอะมากด้วย เออ ก็หมายถึงว่าผมเนี่ยอัพร้านขึ้นมานะครับ นี่ แล้วคือจากที่ผมสังเกตมาเนี่ย ก็คือถ้าเราเนี่ยปล่อยไว้อย่างเงี้ย มันจะได้เงินเยอะมากขึ้นด้วยนะครับ เออ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมได้ทำการหลังไมค์นะ ก็เล่นเพิ่มเติมนะครับ ก็คือได้จ้างพนักงานอะไรมาเพิ่มเนี่ยเยอะมาก แต่ยกเว้นคนนี้นะ คนนี้ทำไมจ้างไม่ได้ไม่รู้ เนี่ยน้องหลิวอะไรไม่รู้ หรือว่ามันผมจ้างไปแล้วก็ไม่รู้นะ เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูในครัวนะครับ นี่เห็นไหม ผมได้จ้างนี่มา มีคนมีเด็กเสิร์ฟ มีอะไรมี เนี่ย <laughs> ทำไมเขาบ่นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ นี่เราจ้างมา น้องหลูผู้มาใหม่ก็เดือดร้อนแล้วอ่ะ เราก็สมัคร รับสมัครเลยละกัน เขาจะได้แบบว่าช่วยๆกันนะครับ สองหมื่นเลยเหรอวะ มาสเตอร์เจียง โอเค เดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันละกันคนนี้ อันนี้เราจ้างมาสองคนแล้วเนาะ โอเค พนักงาน โอ้โห อันนี้แพงมาก แพงเวอร์ด้วย อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปไอ้นี่ก่อนครับ นี่เรามีคนเก็บเงินเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราอยากได้โต๊ะเพิ่ม ซึ่งเราก็จะปลดล็อกไปเลย อ่า ของระดับสอง โอเค ปลดไปเลยละกัน ปลดให้หมดนะฮะ อ่ะ นี่โต๊ะที่สามมาแล้ว ทำไมพนักงานเราบ่น บ่นบ่อยจังเลย <laughs> ขี้บ่นจังเลยอ่ะ โอเค อ่ะ รับออเดอร์ได้นะฮะ ตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็คือว่าปล่อยจริงๆปล่อยรันเกมอย่างนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าเราก็สามารถมาอัปเกรด อ่า เขาเรียกอะไร อัปเกรดร้าน อัปเกรดลูกค้าอะไรเพิ่มได้ครับ คิดค้น โอเค คิดค้นอาหารใหม่ๆ คือตอนนี้เรายังคิดค้นไม่ได้ เพราะว่าเราต้องการเนี่ยครับ ก็คือคิดค้นสูตรพวกนี้นะครับ เราต้องเอามาคิดค้นนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันบ้างละกัน โคมไฟตั้งโต๊ะสีเขียว อ่ะ เราอัปเกรดมาเลยละกัน อะไรที่แต่งร้านได้ตอนนี้เราก็แต่งร้านไปก่อนนะครับ โต๊ะเก้าอี้เคลือบทันสมัย อ่ะ ปลดล็อกเลย ในครัวมีอะไรฮะ ในครัวก็ยังไม่มีอะไรนะ เราช่วยทำในห้องบุฟเฟ่ แต่แพงมากเลยอ่ะ อันเนี้ยผมดูแล้วแพงมากนะฮะ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือต้องเล่นอีกนานนะครับ ถ้าอยากจะได้พวกนี้จริงๆอะนะ อืม โอเค เก็บเงินไปก่อน เอาเท่าที่มีละกันนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมอยากอัปเกรดพวกโต๊ะสองโต๊ะอะไรพวกนี้มากเลยอะ จริงๆนะ ข้างนอกร้านก็เป็นไงบ้างไม่รู้ แต่ต้นไม้ห้าลดหนึ่งครั้ง โอเค ค่อยว่ากันนะ มายกเสิร์ฟเร็ว อ่ะ ช่วยเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งทางร้านค้า อ่ะ เราสุ่มได้นะ นี่คือเราสุ่มได้นะครับ แต้มนำโชค สี่สิบ โอเค อุ้ย เผยใช้เพชรไปเหรอ <laughs> เมื่อกี้น่าจะเผยใช้เพชรไปอ่ะ ไม่ได้แล้วครับ ใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร นะฮะ โต๊ะนี้มันยังไม่ค่อยสวยเลยนะ อยากได้จริงๆ อยากได้นั่นนะครับ ปลดล็อกเคาน์เตอร์เตา โอเค เคาน์เตอร์เตา ปลดล็อกประตูอาคาร อ่ะ ปลดล็อกไป จ้างพนักงานแคชเชียร์คุณเฉียน อันนี้ผมจ้างไว้แล้วนะครับ เนี่ย ผม ผมเคยจ้างไว้แล้ว ต้อนรับลูกค้า ยี่สิบ โต๊ะ โอเค รับรางวัลน้องเหมียวไป รับ แล้วก็รับได้ด้วยอันนี้นะครับ โอเค มาเรามาคิดค้นนะครับ นี่ ขอให้ได้ดีนะ ขอให้ได้สดๆ ได้อะไรอะ <laughs> ได้หนังปลานะครับ โอเค หนังปลา ไป ยกไปเสิร์ฟ แล้วก็ อ้าว มันยังรับไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องรับตอน แปดโมงสามสิบเอ็ดเหรอ นี่ก็กี่โมง อ๋อ อีกครึ่งชั่วโมงนะฮะ คือตอนนี้ยังรับไม่ได้ใช่ไหม โอเค โอเค งั้นภารกิจเราก็จะ มันต้องคาไว้ก่อนแค่นะ แค่ตอนนี้นะครับ ก็คือยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แต่ร้านเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะ อัปเกรดได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขมาด้วย เครื่องปรุงไม้ อ่า นี่โต๊ะเก้าอี้สองเราสามารถอัปเกรดได้ นี่ ให้มันสวยขึ้น เพราะตอนนี้เงินเรา เงินเราเยอะแล้วนะ ก็เรายังไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไอ้นี่นะครับ เพราะเดี๋ยวเงินมันก็จะได้มาใหม่นะ ตอนนี้เราก็อัปเกรดได้ตามอัธยาศัยเราเลยครับ อยากเล่นแบบไหนก็ จะว่ากันไปตามนั้นเลยอะ อ่า ตู้แช่ไวน์ โอเค นี่หรูขึ้นเยอะ บอกเลยว่าหรูขึ้นเยอะนะฮะ อ่า กล่องเครื่องปรุงธรรมดา อัปเกรดมาให้มันหรูขึ้น ก็คือตู้เย็น <laughs> เป็นตู้เย็นมา ตู้เครื่องดื่มอัจฉริยะ โอ้โห หมื่นเลยเหรอ เอาแต่เอาเก้าอี้นี้ก่อนละกัน นี่เหมือนกันหมดแล้วนะครับ สวยเลยทีนี้ ของระดับสามปลดล็อกมา โอเค ตัวเก้าอี้สี่ปลดล็อกมา ตอนนี้เรามี สี่เก้าอี้แล้วนะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปให้คะแนนที่หลังละกัน ขอเล่นก่อนนะฮะ ตัวเก้าอี้สี่อัปเกรดไปนะครับ เพราะเงินเราเหลือมากเลยตอนเนี้ย อัพไปเลย โอ้โห รอบต่อไปนี่เป็นเป็นหลายหมื่นนั่นนะ <laughs> โอเค อัพประตูครับ นี่ตอนนี้เรามีสี่โต๊ะนะครับ รับลูกค้าได้แบบชิลเลยอะ ชิลมาก เหลือๆเลย แต่พนักงานตอนนี้ของเราน่าจะ น่าจะเหนื่อยกันหน่อย จะเหนื่อยกันหน่อยนะครับ ดูดิวุ่นวายเลย <laughs> นี่แล้วยิ่งป้าคนนี้บ่นบ่นบ่อยมากนะครับ เขาชื่อป้าอะไรนะ เดี๋ยวดูกันเนี่ย เจ๊หวังวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่นี่ ป้าหลัวนะครับ คือถ้าเราอยากอบรม อบรมเนี่ยมันต้องมีสมุดไง แล้วทีนี้สมุดเรา เนี่ยต้องไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ คืออันนี้ใช่ไหม อ่า เนี่ยมันต้องอัปเกรดอีกอะ โอ้โห แพงอยู่นะ แพงอยู่นะครับ คือเราต้องเล่น เล่นเป็น มันก็เหมือน quest นะ เราต้องเล่นไปตาม quest อะนะครับ ซึ่ง มันต้องเล่นไปทีละอย่าง อ่า ทีละอย่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา เรา เราดูอันนี้บ้างนะครับ เมนูก็ยัง ยังได้แค่นี้อยู่ อัปเกรดก็ยังไม่ได้นะครับ แบบ ไอ้ ยังเพิ่มอะไรมาไม่ได้นะ เนี่ย ยังไม่ได้เลย ก็คือเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมอัปเกรดพวกนี้นะครับ เป็นสามดาวหมดแล้ว ก็คือตัน ตันสุดนะตอนนี้ ก็คือว่า เนี่ย ยัง เนี่ยต้องให้เป็นร้านอาหารถึงดีบุกสองอะไรไม่รู้นะครับ แต่เงี้ย โอเค อัพได้อยู่ เนี่ย เราก็อัพให้มันตันสามดาวไปเลยแล้วกัน อ่า เพราะว่าร้านเรายังเป็นสามดาวอยู่ใช่ไหม เงื่อนไขระดับถัดไป นี่ไงครับ คะแนนอาหาร ก็ เราก็อัปเกรดไปแล้วนะ โอ้โห อะไรเนี่ย เนี่ยเราก็อัปเกรดไปแล้วนะ หรือว่าเราต้องคิดค้นอาหารสูตรใหม่ๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยต้องคิดค้นเพิ่มเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องคิดค้นยังไงอะไรยังไง <laughs> คืออยากได้อันนั้นมากครับ แต่ว่ามันต้อง มันต้องเป็นเกมที่ต้องรอเวลาด้วย ไม่ใช่ว่าสักแต่ใจนี่อย่างเดียวนะ โอเค คลังอาหาร จริงๆเราก็เยอะแล้วนะพวกนี้ เนี่ยมันยังไม่ได้อะนะครับ โอเค ดีบุก ใช่ใช่ตอนนี้คืออันนี้แต้มพวกนี้เราอันนี้มาหมดแล้วนะครับ ขาดแค่นี้หนึ่งเดียวเลยคะแนนอาหาร ก็คือการจะเพิ่มคะแนนอาหารก็คือคิดค้นเมนูใหม่ๆใช่ปะ เพิ่มขึ้น เบสน้ำซุปหรือการทำอัปเกรดเมนูอาหารเพิ่มขึ้นคะแนนอาหาร อัปเกรดอาหารละคือเอาอัปเกรดหมดแล้วโอเค จิ้มยังไม่มีมีแค่เบสน้ำซุปกับอัปเกรดไปแล้วนะครับตันละ เพราะฉะนั้น อ่าต้องคิดค้นอาหารใหม่ๆนะครับถ้าคิดค้นอาหารใหม่ได้เรื่อยๆก็มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะไปถึง ดีบุกหนึ่ง อัปเกรดอีกทีก็ที่ดีบุกสองอ่าประมาณนี้พอตอนแรกเราเนี่ยผ่านมาครับ มันมี โห เยอะมากถึงทองสามนะตอนนี้นะคือตันสุดดูดิดูแต้มดิ เราเพิ่งเล่นมาได้แค่ไม่กี่วันนะครับโอเคเราก็ไม่ต้องรีบร้อน ประมาณนี้ครับประมาณนี้ไปก่อน โอเคดูที่ห้องสองตอนนี้ก็คือว่าเนี่ยพอเล่นถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บก็คือว่าไม่ได้อะไรแล้วครับก็คือสุดแค่นี้นะ แต่ละวันก็คือเราถ้าเราอยากจะเล่นจริงๆก็ต้องแบบมาเนี่ยทีละนิดทีละหน่อยนะ นอกร้านอัปเกรดได้อยู่นะครับมานั่งทันสมัย ห้าพันสี่ร้อย เลยเหรอวะ <laughs> แพงจังเลยอ่ะ สามพันหกร้อย อ่ะอัปเกรดอันนี้ก่อน โอเคหน้าร้านเรา เออแล้วก็เมื่อวานเนี่ยไอ้ที่คนอย่างนี้มานะครับมันเป็นเหมือนเซลล์ต้องการจะมาเซ้งร้านเรามั้ง นะที่ผมไป ถามคนอื่นๆมาเขาว่ากันอย่างนี้นะ เออ โอเคครับ ก็ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ <laughs> เขาบอกไงคนเยอะอย่างนี้ละโอเคครับโอเคโดยรวมประมาณนี้ ก็คือ เราสามารถเล่นเล่นกันได้ยาวๆเลยเนี่ยมันสามารถแบบทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะนะครับ นี่เรายังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยนะตอนนี้เรามีแค่นี้นะครับ ก็ไว้เล่นกันยาวๆนะครับติดตามรับชมกันได้ยาวๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ ไว้ มีอะไรเข้ามาเพิ่มผมก็จะเล่นเพิ่มเติมนะฮะก็จะเล่นเป็น อี พี พี ไปเหมือนที่ว่าไว้นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ